การที่ท่านมีการกรวดน้ำในเบื้องต้นท่านสอนคนที่ยังไม่เข้าใจในการทำบุญให้ทานว่าให้กรวดน้ำอย่างนั้นอย่างนี้นี่คือสอนกอไก่กอกาให้กัน แต่ผู้เข้าใจวิธีการทำบุญให้ทานแล้วไม่จำเป็นต้องกรวดน้ำก็เป็นบุญเป็นกุศลเต็มสัดเต็มส่วนเช่นเดียวกันกับการทำบาปไม่ต้องกรวดน้ำหามันหาบาปหาอกุศลอะไรก็ได้มันเป็นบาปเป็นกรรมขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา ทั้งที่แจ้งและที่ลับเป็นบาปเป็นบุญได้ด้วยกันเมื่อทำลงไปแล้วการกระทำลงไปนั่นแหละคือตีกราแห่ง กรรมของเราขึ้นแล้วในเวลานั้นถ้าทำชั่วก็เป็นชั่วขึ้นมาแล้วฝังอยู่ที่จิตใจของเราถ้าทำดีก็เป็นดีมาแล้วฝังอยู่ที่จิตใจเช่นเดียวกันมันอยู่ที่จิตใจนี้ต่างหากเพราะฉะนั้นจงพยายามปัดเป่าความชั่วช้าลามก ที่เป็นมลทินจะสร้างความทุกข์ความทรมานให้เราทั้งปัจจุบันนี้และภพต่อไปให้จางลงไปจางลงไปมีแต่คุณงามความดีที่เราสั่งสมขึ้นทุกวันเพื่อส่งเสริมจิตใจของเราเราจะเป็นที่แน่ใจคนมีธรรมในใจปัจจุบันนี้ก็แน่ใจ ไม่ต้องไปรอว่าตายไปชาติหน้านั้นเราจะไปนรกหรือไปสวรรค์อยู่นั่นยังไม่แน่ใจให้สร้างความแน่ใจด้วยการ